เช้านี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ หาดบ้านกูดนะครับ เจ็ดโมงกว่าแล้ว เราจะไป วัดมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะครับ มันจะอยู่บน ยอดยอดเขาโน่นเลย ที่เราเห็นโน่น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณสี่กิโล โอเคครับ เดี๋ยวไปนี่เรามาถึงแล้วครับ เราเดินขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร เอารถจอดไว้ด้านล่างนู้นนะครับ ถ้าจะมาก็เปิด Google Map พิมพ์ว่า พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ อย่าเอาเฮ้อะ ไป เดี๋ยวเราจะมาดูข้างล่าง เออ เนี่ยทางขึ้นเป็นอย่างเงี้ยเราเจอนี่ก่อน ยักษ์ เดี๋ยวเรากลับลงมาแล้วมาดูข้างล่างนะครับว่ามีอะไรบ้าง เป็นพระองค์ใหญ่นะ เขาบอกว่าร้อยยี่สิบเมตร โอ้ ดีนะมาตอนเช้า ถ้าใครจะมาก็มาพักที่หาดบ้านกูดนะครับ มันมีที่พักเยอะแล้วก็เช้าเราค่อยขึ้นมา จากหาดบ้านกูดมาก็ สี่กิโล ตั้ง Google Map มาพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะครับ จะตั้งเป็นวัดทางสายนะมันจะเป็นอีกที่หนึ่ง ไปเจอข้างบน ก็เดินมาไม่ไกลนะ ประมาณร้อยยี่สิบเมตรจริงเลย เจอป้ายแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้ ที่นี่เวลาเรา เรากลับจากกรุงเทพนะครับ ผ่านอำเภอบางสะพานแล้วมองด้านฝา เราจะเห็นวัดอยู่ บนภูเขา เนี่ยก็คือนี่แหละครับ พระมหาธาตุเจดีย์ หอบแดง นิดเดียวเอง โอ้ประตูปิดอยู่แล้ว ประตูปิด ไม่มีคนด้วยนะไม่มีใครด้วย เดินดูว่ามีอะไรบ้าง เหมือนจะประตูจะปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อน ประตูล็อกประตูจริงด้วย ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นทะเลอย่างนี้นะ เห็นแค่ปลายทะเลครับ ประมาณนี้นะ นี่ด้านข้าง เราน่าจะมาเช้าเกิน ประตูก็เลยยังปิดอยู่นะครับเข้าไปข้างในไม่ได้ โอ้ สวยเลย เข้าไม่ได้ ดันทางด้านหลัง ประมาณนี้ แดดเริ่มออกแล้วนะ ประตูล็อกล็อกโซ่ด้วย อืม ดูรอบก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราเดินจะรอบแล้ว ก็ประมาณนี้ แต่ไปดูข้างล่างว่า มีอะไรไหม มันมีอะไรบ้างข้างล่าง มันจะมีพระใหญ่อยู่ แล้วก็มี ของกรมหลวงชุมพร มีแมวสองมีแมวด้วย เงา แสดงว่ายังมีคนมาดูแลอยู่นะทำไมนั้นแมวไม่อยู่ข้างบนนี้หรอก ไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง ก็เจดีย์นี้ก็ประมาณนี้ครับผมสงสัย ขับรถผ่านแล้วกลางคืนสวยมั้ยก็เลยเข้ามาดู คนชอบสงสัยเหมือนกัน สวย ก็มีประมาณนี้นะครับ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ประตูปิด ก็เดินขึ้นมาไม่ไกลหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะ จอดรถไว้ข้างล่างเดินขึ้นมา บันไดก็ไม่ไม่กี่ขั้นหรอกบันได นิดเดียว ไม่ไม่ได้ขึ้นมาลำบาก ขึ้นมาง่ายครับ แต่เสียงเดี๋ยวลงเข้าไปไม่ได้เข้าไปข้างใน โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน เรามาถึงข้างล่างนะมาไหว้พระ พระองค์ใหญ่นะ อืม ก็จะเห็นวิวทะเล แบบนี้ ก็ประมาณนี้นะ พระธาตุเจดีย์ ตอนนี้ก็เริ่มจะมี คนมาเที่ยวแล้วนะ ตอนแรกเราว่าเราจะขึ้นมาคนเดียว นึกว่าเรามาเร็วมากแต่ก็ยังมีคนตามมาเยอะอยู่ โอเคครับ ด้านล่างเป็นพระตำหนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เราอาจจะลองไปดูข้างล่างดูนิดนึง ตอนนี้ข้างบนก็ประมาณนี้ ก็จะมีพระใหญ่อย่างนี้นะ สวยอยู่ แต่ก็ร้อน เริ่มร้อนแล้วครับ เราก็เลื่อนรถมาที่ พระตำหนักกรมหลวงชุมพรครับ อืม นะก็ ลองไปไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่ง นี่ครับ พระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ งั้น คลิปนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้นะผมไปไหว้กรมหลวงก่อน แล้วก็จบ บายครับ วิวก็ประมาณนี้นะครับ